สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องเฟิร์นมีรถเข้าใหม่มาฝากกันนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ รถครอบครัวราคาถูกปีใหม่ไมล์น้อยนะคะวันนี้น้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วนะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมเลยจ้า ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ แม่นะเอ Navi นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ รถครอบครัวนะคะ ราคาถูกนะคะ ที่สำคัญเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครตามหา Isuzu มิว เอ็กซ์ อยู่นะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สียอดนิยมเลยนะคะ สีดูแลรักษาง่ายนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ โลโก้โครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ ดวงไฟหน้านะคะ ใสๆ ใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะแม่นะ นี่สภาพสีรถนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการตัดต่อสมสร้างตัวสีนะคะ กระจังหน้านะคะ สวยๆเลยแม่นะ โครเมียมนะคะ เข้ากับสีรถมากๆเลยนะคะ มีความหรูหราลงตัวดูดีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ค่าตัวของน้องอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันว่า ราคาถูกแน่นอนนะคะแม่นะคุณภาพรถไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ของเรามีการจ้างบริษัทชั้นนำตัวกลางมาตรฐานสากลนะคะ มาตรวจเช็คให้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะแม่นะ นี่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบรถรอบรถและภายในรถกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อ่าเริ่มจากในส่วนของตัวล้อนะคะ น้องเฟิร์นมีการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ เป็นยางแม็กซีดใหม่อย่างดีทั้งสี่ล้อเลยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กนะคะอลลอยเดิมๆจากอีซูมาเลยนะคะ นี่ สภาพตัวสีนะคะโคกันให้ดูหน่อย สภาพสีนะคะ ไม่มีการตัดต่อสมสร้างตัวสีนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างนะคะ เดิมๆมาทั้งคันนะคะ บันไดข้างนะคะ สภาพใหม่มากนะคะแม่นะ บันไดข้างใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ มองหาอยู่นะคะ อย่ารอช้าเลยรุ่นนี้นะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าสวยๆเดิมๆโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะคะ กระจกติดไฟเลี้ยวมองข้างแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวครอบกระจกก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีความเข้ากันลงตัวมากนะคะ เบ้ามือจับโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูโครงสร้างภายในกันนิดนึงนะคะ ก่อนจะไปดูออปชันนะแม่นะ น้องเฟิร์นอยากให้ดูในส่วนของสภาพก่อนเลยนะคะ หัวน็อตนะคะพี่ๆ โครงสร้างเดิมมาทั้งคันเลยนะคะ แผงประตูนะคะ ไม่มีการตำหนิ ไม่มีการเปลี่ยนการถอนนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยเดิมโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเปิดดูเม็ดอาร์คกันหน่อย อ่า ดึงเม็ดอาร์คกันดูหน่อย นี่ เม็ดอาร์คคือเรียงสวยมากนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ของเรารถไม่สวยไม่ขายนะคะ รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ รถย้อมแมวที่เราไม่มีนะพี่นะ รถย้อมแมวที่เราไม่มีแน่นอนนะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะ นี่ รายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะ ของแท้ของเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ รับประกันเลยว่าสวยจริงดีจริงมีคุณภาพจริงนะคะ รถไม่สวยเราไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูโครงสร้างกันแบบ ชัดๆเลยนะคะ นี่ ตัวล็อกดงล็อกเด็กต่างๆนะคะ ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้แน่นหนานะ นี่ตัวยงตัวยางไม่ซีดไม่เซียวนะคะแผงประตูใหม่ๆนะคะ ที่ใส่แก้วน้ำสภาพดูดีนะคะลำโพงลำโพงไม่แตกไม่หักนะคะ สภาพใหม่กริบเลยนะคะแม่นะใครที่ได้ไปนะคะ ได้เกรด A ไปอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ ใครสนใจแล้วนะคะ ก็อย่ารอช้าเลย เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายด้านหลังกันหน่อยนะคะสำหรับใครที่อยากดูนะคะนี่ บั้นท้ายนะคะ เดิมๆโรงงานแบบนี้มาให้เลยนะคะ แม่นานี่สปอยเลอร์นะคะครีบฉลามนะคะ แม่นะสวยๆเลยนะคะ ไฟหลังใหม่ๆแบบนี้เลยแม่นะไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ สภาพสวยกริบนะคะ มิวเอ็กซ์ด้านหลังนะคะ นี่สวยๆนะคะ กันชนหลังก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่ารอช้าเลยนะคะสำหรับ เจ้า มิวเอ็กซ์ คันนี้นะคะ สภาพด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับฝากระโปรงหลังเดิมๆโรงงานไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอนนะคะแม่นะดูได้เลยนี่โครงสร้างนะคะ โครงสร้างสวยกริบนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะแม่จ๋านี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ จุด mark แต้มสีนะคะ สวยมากนะคะ ใครได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะแม่นะหัวน็อตจุด mark แต้มสีสวยเดิมโรงงานนะคะ ฝากระโปรงหลังไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคะ ด้านหลังสามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยไหมนะ หรือว่าใครที่ไม่มีผู้โดยสารนั่งนะคะ ก็สามารถที่จะพับเก็บได้นะคะ นี่สวยๆเลย นี่ถ้าหากว่ามีผู้โดยสารนั่งนะคะ ก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะอึ๊บชุมอ่า ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะแม่นะบอกเลยว่าคุ้มมากราคาก็ถูกนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาดีมากนะคะ สวยๆโครงสร้างดีนะคะอะไหล่หาง่ายนะคะ นี่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถใส่ของสัมภาระได้เลยนะคะนี่ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะใส่ รองทงรองเท้านะคะ อาหารการกินได้เลยในนี้นะคะ กันกลิ่นได้ด้วยนะคะ สภาพสวยดูดีมากนะคะ วางแก้วน้ำได้บอกเลยว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์รถครอบครัวนะคะ รถที่เน้นใช้งานนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ น้องเฟิร์นไม่ได้โม้เลยแม่นะ สวยเดิมโรงงานตอบโจทย์มากๆนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ Isuzu มิว เอ็กซ์ เครื่อง สามพัน นะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะคะ นี่ ระบบความปลอดภัยก็คือมีมาให้แน่นหนาอยู่นะคันนี้นะคะ อ่ะให้ดูด้านในกันหน่อยนะคะสำหรับด้านในนะคะ ก็จะได้ในส่วนของแผงประตูนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยแม่นะอ่ะให้ดูตัวเบาะกันหน่อย สำหรับเบาะนะคะ ลูกค้าจะได้เบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพใหม่กริบเลยแม่นะไม่ตึงไม่ยวบไม่ย้วยอ่ะยังตึงอยู่นะ ไม่ยวบไม่ย้วยนะคะ ไม่มีการตำหนิเลยนะคะสำหรับตัวเบาะคือใหม่กริบอ่ะอ่า ตั้งแก้วน้ำได้นะคะสำหรับตรงนี้สวยๆเลยนะคะ ตั้งแขน นะคะนั่งได้หลายคนเลยนะ นั่งได้แบบหกเจ็ดคนเลยอ่ะสำหรับคันนี้นะ มีที่เสียบสายโทรศัพท์ด้านหลังด้วยนะคะชาร์จแบตด้านหลังได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ มีหน้าจอทีวีให้เรียบร้อยนะคะ เพดานเดิมๆโรงงานไม่มียันไม่มีเจิมนะคะ สภาพสวยกริบน้องเฟิร์นชอบเบาะมากอ่ะเขาออกแบบมาแบบ เดินตะแคบที่แบบเรียบหรูดูดีอ่ะเป็นเบาะสีเบจนะคะ มีความแบบ ทันสมัยอ่ะอ่า ดูแล้วสบายตาดูแล้วน่านั่งอ่ะอ่า ปุ่ม keyless ด้วยนะ ไม่ได้ไก่กาลาเด้เด้อ ไม่ไก่กาลาเด้เด้อนะคะสำหรับอ่า การเปิดนะ นี่มาดูฝั่งคนขับบ้างนะคะแม่นะเริ่มจากแผงประตูนะคะ เป็นโทนสีเบจนะคะ ตัดกับอ่าตกแต่งมาเป็นสีไม้ด้วยนะคะ มีความดูดีนะคะ รอยหัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอนนะคะ รอยประเจต่างๆ ไม่มีไขไม่มีถอนนะคะ เม็ดอาร์คนะคะเรียงเรียงสวยกลมครบทุกจุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ มีการติดฟิล์มบล็อกแสงให้อย่างดีเลยนะคะ แม่ๆนะ ใครที่อยากได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ หัวนงหัวน็อตนะนี่ให้ดูเลย แผ่นสติกเกอร์ต่างๆนะคะ จุด mark แต้มสีเดิมๆโรงงานนะจ๊ะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ตัวเบาะนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ นี่ดูดีมากนะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะนี่ ปรับไฟฟ้าแบบว่าไม่ต้องใช้แรงดึงเลยจ้ะแม่นะ คุ้มมากนะคะนี่ปรับลง ปรับขึ้นโอ้โหดูดีมากอ่ะสวยๆเลยแม่จ๋านี่ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับตัวเบาะนะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะแม่นะลวดลายตะเข็บดูดีดูมีระดับนะคะเบรกมือต่างๆนะคะ สภาพดูดีฐานเกียร์สภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ นี่ตัวเบาะตรงวงตัวเบาะนะคะ หน้าจอสัมผัสก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญใช้งานง่ายเลยนะคะ เป็นระบบปุ่ม push start ให้ด้วยนะคะ เป็นระบบปุ่ม push start นะคะ ใช้งานง่ายทันสมัยนะจ๊ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจนะคะ ก็จะมีกุญแจมาให้สองดอกแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบรีโมทเนาะ แล้วก็จะมีกุญแจนู่นนี่นั่นนะคะ มาให้สองดอก แล้วก็ถ้าเป็นกุญแจแบบสตาร์ทรถนะคะ ก็จะมีมาให้สองดอกแบบนี้เลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่า ไม่เสียใจนะคะ ได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับที่ได้เสียไปแน่นอนแล้วราคาก็ถูกด้วยนะคะ ใครกำลังตามหารถครอบครัวนะคะ ไว้ใช้งานสักคันนะคะน้องเฟิร์นแนะนำเลยนะคะ เจ้า Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ สามจุดศูนย์ DVD Navi นะคะ ปี สิบแปด นะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ออกรถเริ่มต้นแค่ หกเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวอยู่นะคะ อเนกประสงค์นะคะ ออปชั่นเยอะๆ ขับสบายนะคะ ระบบออโต้นะคะ บอกปรับไฟโต้บอกปรับออโต้นะคะ ต้องจัดคันนี้เลยแม่นะ ใครสนใจคันนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กริ๊งกริ๊งมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบายจ้า